อืม นะให้ เรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันนี้พิกกี้เสกรถสวยนะครับกับงานที่ ทำต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้เป็น Harley Davidson นะครับตัว CVO Mako Shark Fade ปี สองพันสิบเก้า นะครับฟังไม่ผิดครับปี สองพันสิบเก้า แต่ทำไมมันเงาเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง ขนาดนี้นะครับสำหรับใครที่ซื้อรถตอนนี้นะปีที่ผลิตก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะแต่ว่า รถรุ่นนี้จะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นรถอีกตัวเวอร์ชั่นหนึ่งที่มาทำการเคลือบแก้วที่ร้านผมเยอะมากนะครับเป็นรถ Limited Edition นะครับมีในประเทศไทยไม่ไม่เยอะไม่เยอะนะครับแต่ที่เท่าที่ผมเคลือบแก้วไปน่าจะประมาณห้าคัน นะครับคันนี้น่าจะเป็นคันที่ห้าแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมาหาผมตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบ เอ่อ ยี่สิบ แล้วเป็นรถของพี่โต้งแล้วลูกค้าก็ไปใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีอ่าแล้วก็มีการเคลม เคลมของ ของรถรุ่นนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะฮะ ไม่ได้ คันนี้ไม่ได้ไปล้มอะไรมานะฮะแค่ไปลอยเฉี่ยวอะไรพวกนี้ แล้วถามว่ารถรุ่นนี้ทำสียังไง ทำสียังไงนะครับเข้าศูนย์เบิกใหม่ครับ เพราะว่า ไอ้พวกเฟดเนี่ยสีเนี่ยสีเฟดอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะครับสีเฟดอย่างเงี้ยประเทศไทยเราทำไม่ได้นะครับเราจะต้องสั่งมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลย ชิ้นชิ้นที่ทางพี่โต้งสั่งมาน่าจะเป็นชิ้นหน้ากากนะครับแล้วก็บางโคลนหน้านะรู้สึกบางโคลนหน้า ชิ้นนี้ด้วยป่ะ ชิ้นนี้ด้วยเนาะเนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ รวมๆในการสั่งพวกนี้น่าจะหลักแสนนะครับหลักแสนถ้ารวมกระเป๋าด้วยรวมฝาถังด้วยรวมถังด้วยนี่จะประมาณทั้งชุดอยู่ประมาณสามแสนกว่าบาท เกือบไม่ใช่สามแสนนะเป็นล้าน เยอะอะมีรวมค่าส่งค่าส่งอีกเยอะแยะมากมายหลังจากที่ทางเจ้าของพี่โต้งเนี่ยใช้รถมาสักระยะหนึ่งแล้วขับเก่งเลยเดี๋ยวนี้ขับเก่งมากๆคือ สุดยอดอะ รถก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ ก่อนหน้านี้มีทั้งละอองสีนะฮะมีทั้ง ยางมะตอยไม่มีจะมีคราบโคลนมาเล็กน้อยเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยผมขอกลับเป็นกล้องหลังนะเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆทุกคนนะสำหรับ วันนี้นะครับเป็นกระบวนการการเคลือบแก้วอีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะสำหรับคันนี้เป็นการเคลือบแก้วแบบ super coat ลูก ลูกค้าพี่โต้งเนี่ยเคลือบ super coat ทุกคันรถยนต์มอเตอร์ไซค์ สองคันนะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้มีคันเดียวก่อนหน้านี้จะมีอีกหนึ่งคันก็คือในส่วนของเอ่อ CVO ปี สองพันยี่สิบ นะครับสีออกเทาๆขาวๆเทาๆหน่อยคันนั้นก็ของพี่โต้งเหมือนกันคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่พี่โต้งรักมากนะครับแล้วก็เป็นสีที่สวยผมบอกเลยว่าเป็นสีที่สวยขับไปไหนใครก็มองเพราะว่าสี Mako Shark Fade เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยไม่ค่อยเยอะแต่ที่คือผมเคลือบไป ผมเคลือบไปประมาณห้าคัน นะครับ อันนี้ก็เป็นความไว้วางใจของท่านลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างนิยมนะฮะอีกหนึ่งสีแล้วก็เป็นสีที่ทำค่อนข้าง ถ้าถ้าถ้าทำสีนะ ถ้าต้องทำสีนะ มันทำไม่ได้ มันต้องเคลมใหม่ทั้งคัน เพราะฉะนั้นการปกป้องรักษาสีนะครับ นอกจากการเคลือบแก้วแล้วเนี่ย ก็จะมีการ wrap สติกเกอร์ใสด้วย ซึ่งการ wrap สติกเกอร์ใสก็ต้องรีมูฟออกทุกสองปี ก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้า บางท่านก็มีเวลา wrap แล้วก็มีเวลาดูแล เพราะฉะนั้นนะฮะ ในส่วนของการ wrap สติกเกอร์นะ ถ้าผม ถ้าเป็นผมผมเองผมจะเคลือบแก้วก่อน เคลือบแก้วให้สีผิวเนี่ยมันแข็งก่อน ให้มันอยู่กับเราไปนานๆ แล้วค่อย wrap สติกเกอร์ไปบนผิวอีกทีหนึ่งนี่สังเกตนะผมโชว์งานอยู่นะ นี่คืองานการเคลือบแก้วนะครับ ตัวส่วนของ metallic ที่เราเห็นเนี่ยมันเด่นชัดมากขึ้น ในห้องนี้เป็นห้องที่ไฟน้อยนะครับ แต่ถ้าไปอยู่ด้านนอกเนี่ย จะชัดเจนกว่านี้มากๆครับ นี่สังเกตนะสีของ ตัวรถเนี่ยสวยจัดจริงๆนะ ผมชอบในโซนตรงนี้มากๆเนี่ยครับ ในโซนของที่เป็น shark fade นะ มันจะ เหลื่อมสวยงามมากๆเลยเห็นไหมมันจะไล่ระดับจาก ดำไปเป็นน้ำเงิน นี่แม้กระทั่งตรงถังด้วย นี่ครับ ซี วี โอ ตัวนี้นะฮะ ซี วี โอ ดูยังไงนะฮะก็คือตรงนี้ครับ นี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซี ไอ นะครับ แล้วก็ ฝาเครื่องถ้าเป็นปี สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะ ผมไม่แน่ใจว่าปี สองพันสิบแปด มันเป็นยังไง แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นมาปี สองพันสิบเก้า ที่ผมเห็นเยอะสุด เพราะว่าผมทำคันนี้เยอะสุด เยอะมากๆเลยสี Mako Shark Fade นะ เป็นรถ Limited Edition นะฮะ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวรถคันนี้ก็คือตัวส่วนของล้อนะ ล้อของเขานี่คือสวยงามมากๆนะครับ นี่ผมชอบตรงนี้ของเขานี่นี่มันจะมีสลัก harley อยู่ นะ สวยงามจริงๆครับสำหรับใครนะ ที่จะบอกว่ารถตัวเองเก่าแล้วนะครับ ไม่ไม่จริงครับ รถเก่ากว่านี้ผมก็ทำมาแล้วนะฮะ แล้วก็เงางามสะใจ รับรองลูกค้าไม่กล้าขี่แน่นอน กระบวนการการล้างนะไม่ต้องพูดถึงครับ เราล้างกันนานครับ เราในทางสะอาดครับ คือเห็นก็เช็ด เห็นก็เช็ดอยู่นั่นนะครับ ตรงไหนมีขี้ดงขี้ดินเราก็เช็ดจนกว่ามันจะสะอาดนะครับ อยู่กับเรา สามถึงห้า วันขึ้นอยู่กับสภาพที่มา นี่ ปกติที่เนี้ยถ้าสามปีนะ ถ้า สองสาม ปีต้องขุ่นและ อันนี้เราเตรียมผิวให้ใหม่ ตัวนี้เป็นตัวกรองอากาศนะครับ กรองเปลือยของตัวมันเองที่ติดมากับรถนะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซี ไอ นะครับ ก็จะเป็น เป็นสิ่งที่บอกเลยว่า ฝั่งนั้นก็เห็น ว่าเป็นเครื่อง ซี วี โอ ฝั่งนี้ก็เห็นว่าเป็นเครื่อง ซี วี โอ เช่นกัน นะครับ ซี วี โอ แปลว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผม สักครู่นะครับ โอเค แปลว่าอะไรนะครับ นี่ครับ ก็คือแปลว่านี่ครับ Custom Vehicle Operation นะครับ ก็คือการปรับแต่งเครื่องยนต์มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่แรงมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ เป็นรถที่แรงมาตั้งแต่กำเนิด แล้วก็เรื่องของราคาก็แรงด้วยเช่นกันนะฮะสำหรับ ซี วี โอ ปีนี้ยังคงเป็นปีที่มาจากอเมริกาอยู่นะครับ ถึงจะเป็นมอกก็ตาม แต่ดูเครื่องดูดูรหัสเครื่อง มันจะเป็น เอช ดี วัน นะ เท่าที่ผมจำได้นะ ที่ที่ทางลูกค้าสอนมานะครับอ่ะพาไปดูชิ้นอื่นด้วย ชิ้นอื่นก็ยังเคลือบด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นชิลหน้านะครับชิลชิลของ ซี วี โอ เนี่ย Road Glide จะมีสองชั้นจะมีชั้นในจะเป็นสีดำชิ้นนี้ที่ปิดปิดแผงวงจรเมื่อสักครู่นี้กับชิลด้านบนนะฮะชิลตรงนี้อาจหลายๆคนก็จะเป็นชิลแต่งแล้วก็จะมีสีหลายสีมากมายอันนี้ไม่แน่ใจว่าสีเดิมเปล่านะครับแล้วก็นี่กาบส่วนนี้คือส่วนที่เอาไว้บัง บังแบตบังไมค์นะครับสวยมากเห็นไหม สวยงามจริงๆนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดกระเป๋า กระเป๋าด้วยเช่นกันกระเป๋าเนี่ยในกระเป๋าจะมีซับวูเฟอร์ลำโพงนะครับหนักกว่าปกติบอกเลยหนักกว่าปกตินะครับเป็นลำโพงเสียงใสเลยทีเดียวนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับลำโพงนี้ออกมากับตัวรถนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปติดตั้งเพิ่มเติมใดๆมาทั้งสิ้นนะครับเป็นมาอย่างนี้เลยนะ ซี วี โอ นะฮะกระโปรงกระเป๋า นะครับสีตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของลำโพงสำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่มีความแรงแต่กำเนิด อันนี้ก็คือ ซี วี โอ บอกประวัติโดยคร่าวๆนะครับถ้าอยากจะรู้อะไรที่มันเยอะกว่านี้ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะผม รู้เพียงคร่าวๆเท่านั้นแต่ว่าจะบอกว่า ในส่วนที่ผมทำงานเนี่ยทำงานให้กับรถอย่างเงี้ยมาหลายคันต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความไว้วางใจนะสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่พยายามมาดูก่อนที่เราจะ พาไปอบอินฟราเรดแต่ยัง คันนี้ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้ผมบอกให้ฟังก่อนว่าคันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเคลือบเบอร์สองเท่านั้นนะครับก็คือ เอ็ม สาม รถคันนี้จะเคลือบทั้งหมดสี่โค้ดนะฮะโค้ดที่หนึ่งผ่านไปแล้วโค้ดที่สองผ่านไปแล้วกำลังทำกำลังเก็บรายละเอียดอยู่เดี๋ยวเราจะอบอินฟราเรดกันในห้องนี้นะครับแล้วก็พาไปอบอินฟราเรดกันรอบสุดท้ายกันข้างนอกนะครับเพราะว่าไม่อยากจะย้ายรถไปมาหนึ่งเรื่องของความเสี่ยงนะครับเพราะว่าการย้ายรถพวกนี้ คือปกติอ่ะถ้าจะย้ายรถพวกนี้เราจะต้องคล่อมขี่ไปเลยนะครับแล้วก็ ระวังแต่ว่าด้วยความที่เราจะต้องระวังมากๆผมจะใช้คนในการย้ายประมาณสามคนขึ้นไปซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งแล้วก็ผมคล่อมรถขี่นะครับก็เป็นเทคนิคไม่ได้เป็นเทคนิคมันเป็นวิธีมันเป็นวิธีการย้ายรถของรถรุ่นนี้นะครับต้องคล่อมขี่นะครับถ้าไม่คล่อมขี่เข็นเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็รถอย่างที่ผมบอกนะครับรถราคาแรงด้วยนะรถแรงราคาแรงด้วยนะหลายๆคนคงทราบราคาแต่ถ้าหลายๆคนยังไม่ทราบราคาบอกว่าตรงนี้เลยนะครับ ราคารถของ ซี วี โอ นะครับ อยู่ที่สองล้านแปดนะครับสองล้านแปดเศษๆเลยถ้ามีของแต่งก็บวกเพิ่มไปตามนั้นเลยนะครับออกมาสองล้านแปด ถ้าเข้าศูนย์ไทยนะครับแต่ถ้านำเข้ามาเองก็แล้วแต่ราคาที่แล้วแต่ใครจะหาได้ที่ผมไม่รู้นะฮะจะถูกกว่าจะแพงกว่าแล้วแต่ออปชั่นแต่ว่าราคากลางๆเลยคือสองล้านแปดฟังไม่ผิดครับ รถมอเตอร์ไซค์ราคาสองล้านแปดครับผม อยู่นี่แล้ว โอเคนะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอทำงานต่อก่อนนะฮะกับงานรายวันวันนี้ที่ยังคงยังไม่เสร็จแต่ว่าวันนี้เสร็จแน่นอนนะครับแล้วก็พร้อมส่งหนึ่งคันก็คือรถ ซี วี โอ คันหนึ่งที่มาล้างนะครับก็คือรถของพี่โต้งเช่นกัน ก็ตอนนี้ในร้านจะมีอยู่สองล้านสองคันนะครับสองล้านแปดอยู่สองคัน นะครับมอเตอร์ไซค์แพงกว่ารถยนต์อีกนะครับเป็นเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดี